ท่านไม่ได้เป็นแค่นักดนตรีอะค่ะท่านคือท่านเป็นนักประพันธ์ เพลงทุกเพลงที่ท่านพระราชนิพนธ์ไว้เนี่ยเป็นเพลงที่เมโลดี้มีเอกลักษณ์มากแล้วมีมีสไตล์เป็นของตัวเองมากๆเลย ท่านเก่งเครื่องดนตรีหลายชิ้นมาก ปกติเนี่ยนักดนตรีเนี่ยจะเก่งเครื่องเดียวเนี่ยก็ก็ยากแล้วใช่ไหมคะยิ่งแนวแจ๊สกับบลูส์เนี่ยท่านแซกโซโฟนท่านก็อัลโต้เทนเนอร์บาริโทนเอ่อโซพราโนเล่นได้หมดเลยใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีทรัมเป็ตมีคลาริเนตมีกีตาร์มีเปียโน คือเล่นได้ทุกอย่างเนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่เก่งมากๆคือมีรูปที่ที่สะดุดตาอยู่รูปหนึ่งอะค่ะจะเป็นรูปที่ท่านทรงดนตรีอยู่บนเรือ เอ่อแล้วก็จะมีนักดนตรีเล่นดนตรีอยู่ข้างหลังท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าพูดง่ายๆคือความ สนุกสนานและความเป็นกันเองของท่านในฐานะนักดนตรีนะคะที่มีความอยากทดลองแล้วก็ความประสงค์ที่อยากจะ entertain คนที่ท่านเล่นด้วยแล้วก็คนรอบๆตัวค่ะ นอกจากว่าท่านจะให้ความสุขแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวพระองค์ท่านกับประชาชนคนไทยแล้วเนี่ยแต่การที่ท่านมีโอกาสได้ไปทรงดนตรีต่างประเทศก็ถือว่าเป็นการไปสร้างสัมพันธภาพกับต่างประเทศด้วยแล้วก็เป็นการได้ไปโชว์ให้กับต่างประเทศเห็นว่าเนี่ย คนไทยเรามีวัฒนธรรมแบบไหน ศิลปะทางด้านการดนตรีของเราเนี่ยมีการพัฒนาไปแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยซึ่ง ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากๆ
ดนตรีจากพระราชหฤทัยจรรโลงไว้ประดับแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด